ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตนะครับ ครับ BM Series 3นะครับ เครื่อง Diesel นะครับก็ทำการ เปลี่ยนน้ำมัน Liquimoly นะครับก่อนอื่นก็ทำการล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วย Engine Flush Plus นะครับ จากนั้นเราก็จะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายทิ้งนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนกรองนะครับ ที่นี่ก็จะใช้เป็นกรองแท้นะครับ เปลี่ยนพร้อม O-ring นะครับ เติม Diesel Purge นะครับ ล้างหัวฉีดสำหรับเครื่องยนต์ Diesel นะครับ ได้อัตราเร่งนะครับ ความประหยัดนะครับ ควันดำน้อยลงนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ใช้เป็น Toptec นะครับ reset ไฟ service เรียบร้อยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ เพื่อนๆที่ขับ BM อยู่นะแวะมาได้นะมีกรองครบทุกซีรีส์นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็มาก็จะเป็นตระกูล Diesel นะ N47 B47 นะครับ ซีรีส์5หรือว่ารุ่นเก่านะครับกว่านี้ก็มีบริการเหมือนกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ